ในอดีตพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นอีกหนึ่งดินแดนที่ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์แทรกซึมอยู่ในพื้นที่ เพราะสภาพภูมิประเทศเป็นป่าดงดิบ การเดินทางเข้าสู่จุดยุทธศาสตร์จึงเป็นไปด้วยความยากลำบาก
พวกผู้ก่อการร้ายเป็นที่ของเขาอยู่แต่ก่อนนะครับแถวเนี้ยทางก็มาตรงนี้แต่ก่อนลำบากลำบากที่มันต้องเดินวกไปวกมาเพราะเป็นป่าดงดิบที่ไหนเตียนก็ตรงนั้นล่ะเอาเป็นถนนหนทาง
ด้วยน้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมล้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงมีพระราชดำริให้ก่อสร้างปรับปรุงถนน ทำให้ราษฎรเดินทางสะดวกสบายยิ่งขึ้น
เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จไปพระราชฐานที่ภูพาราชนิเวศนะครับแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จที่บ้านโพนนะครับแล้วก็ในเส้นทางแถวนี้ก็ไม่ได้รับความสะดวกนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นโครงการพระราชดำริซึ่งซึ่งกรมทางต้องตอบสนองนะครับได้มาบูรณะก่อสร้างในปีสองหกนะฮะได้ยาง ทางเป็นช่วงๆนะครับ
ปัจจุบันเส้นทางสายนี้คือทางหลวงหมายเลข สองสองเจ็ด เป็นเส้นทางที่สร้างประโยชน์สุขแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยมาจวบจนทุกวันนี้
ผมแต่ก่อน ฐานะก็ยากจนนะครับ ยากจนจริงๆด้วย เป็นบารมีของพระองค์ท่านนะครับ ให้ผมได้สร้างเนื้อสร้างตัว มาจนถึงอยู่ทุกวันนี้นะผมยังภูมิใจยังปลื้มใจ ภาวนาทุกวันนะครับ อยากจะให้พระองค์ท่าน หายประชวรเร็วๆนะครับ